เป็นตัวแทนประกันชีวิตโดนกดดันผลงานกดดันเป้าหมายไหม ตอบเลยนะคะว่าไม่ค่ะ อาชีพเราเป็นอาชีพอิสระนะคะทำเยอะได้เยอะทำน้อยได้น้อยค่ะ แต่อย่างที่บอกคืออาชีพไหนๆก็ควรจะมีเครื่องการันตีนะคะ สมมุติเราเป็นพนักงานบริษัท ถ้าเรามีเครื่องการันตีว่าเราเป็นพนักงานดีเด่นอย่างเงี้ยค่ะ เวลาเราไปทำงานที่ไหนหรือทำงานที่บริษัทเองก็ตาม เราก็จะได้รับคำชื่นชมยินดีนะคะ หรืออาจจะได้รับโบนัสเพิ่มนะคะ การเป็นตัวแทนเหมือนกันค่ะ เราควรจะมีเครื่องการันตีนะคะ ตรงนี้ก็จะต้องมีเป้าหมายที่บริษัทกำหนดไว้นะคะ ภาพด้านหลังเป็นภาพที่พี่เอ๋รับรางวัลผู้บริหารยอดเยี่ยมนะคะ ในงาน Annual Award นะคะ งานมอบรางวัลประจำปีของบริษัทนะคะ เป็นเครื่องหมายว่าพี่เอ๋เป็นผู้บริหารประกันนะคะ ในบริษัทที่ประสบความสำเร็จนะคะ ตามเป้าหมายที่บริษัทวางไว้นะคะ ดังนั้นแล้วถ้าเป็นตัวแทนประกันหรืออาชีพไหนๆก็แล้วแต่ค่ะ เราควรจะเป็น ตัวแทนหรือเป็นพนักงานที่มีเครื่องการันตีในการทำงานนะคะ